มาดื่มชาเขียว สวยงามมากเลยค่ะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย มีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ อันนี้ชั้นแรก สดชื่นร่มรื่นค่ะ บริเวณตรงนี้ห้ามลงไปเล่นนะคะอันตรายนะคะ
มันได้แต่เรียนหนังสือมันขาดประสบการณ์ในการเป็นนักการเมือง
น่าจะเป็นน้ำตกที่แบบลึกอะลึกพอสมควรนะคะ
มันได้แต่เรียนหนังสือมาเป็น
ลึกกว่าน้ำตกอ่ามวกเหล็กเนาะที่เราเคยไปกันนะคะ
เราอ่ะมีประสบการณ์ทำงานทหารทำงานอะไร
เป็นบ้านเกิดของพะเยานั่นเองนะคะ
ได้เรียนหนังสือแล้วก็ติดตามหนังสือมาเออ
น้ำตก
ปัจจุบันมันเราจะบริหาร
เจ็ดสาวน้อยอำเภอมวกเหล็ก
จะเข้า ได้
จังหวัดสระบุรี เลยจากตัวอำเภอมวกเหล็กเข้ามาประมาณสิบกิโลนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ไม่มีแล้วโดนโดนไปหลาย
ร่มรื
ตลอด่ชีวิตเลย
นสดชื่น เย็นสบาย อากาศร้อนๆแบบนี้ น่ามาเที่ยวน้ำตกกันนะคะ
ตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ไปหมดเลยก็ไม่มีผิดมันเล่นนอกจากว่ามันเป็นตั้งใจอยู่เบื้องหลัง
ต้นไม้แบบโหเยอะมากเลยค่ะร่มรื่นผู้คนก็มากันเยอะมาก
ก็หาไม่ผิดเดี๋ยวมันก็ไปหาเรื่องจนผิดแหละ ยังติดอยู่ อ่ายังติดมันไม่พ้น
ค่ะพอจากชั้นนี้เราก็จะขึ้นไปชั้นที่สองนะคะ
ไม่ติด
น้ำตกชั้นที่สองจำปีชรินธรค่ะ ขึ้นไปด้านนี้นะคะ ชั้นที่สอง ค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ร่มรื่นสวยงามมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสมาอยู่ใกล้ๆสระบุรีก็แวะมาเที่ยวกันนะคะ
มันเทาเทามันดำ
ร่มรื
เทามัน่ดำ
นสบายตาสบายใจ
กิจการ
ธรรมชาติบำบัด เหมือนเราได้มาปฏิบัติธรรมเลยเนาะ ได้มาเห็นแบบว่าเออธรรมชาติ
อืม
สวยๆ อากาศบริสุทธิ์ อากาศก็ดีมากเลยนะคะ
ตลาด
ใครเข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ